สวัสดีนะครับวันนี้เจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ 2-3 วันแล้วนะครับไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ วันนี้มาดูรถเจ้าทีนนะครับกับเจ้า honda giorno คันนี้นะครับสีเขียวนะครับ ว่าไงเจ้าเบน คุณเบนนะครับมานั่งให้กำลังใจทุกวันนะครับ วันนี้โอ้ช่างทีนมีอะไร มาอวดนะครับอีกแล้วอันนี้อะไรนี่ โลโก้ โอ้ ก่อนหน้านั้นนะครับก็ ครอบหน้าปัดนะครับเป็นแคปร่านะครับแล้วก็ ครอบจานฉายแคปร่านะครับ โอ้ติ๊กเกอร์สวยนะครับแล้วก็ยาง ปูพักเท้านะครับ โช้คหลังโอลีนนะครับเอ๊ะตัวนี้ยังไม่ได้สั่งมาใช่ไหมนี่ น่าจะไม่นานนะครับ เบาะนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับอันเก่าอยู่บ้านนะครับ เอ้าแกะแล้วนะครับ เอ้า วันนั้นไม่ใช่เปลี่ยนตัวนี้เลยเหรอ อ๋อเฉพาะกรอบมัน หาที่วางนะครับ ชึบ คันนี้นะครับตั้งแต่ออกมานะครับกี่กิโลแล้วนะครับเรามาดูกัน เจ้าของไม่ค่อยได้ขี่นะครับ 1,913 กิโลนะครับทริป โอ้ตัวนั้นเป็นแคปล่าเดี๋ยวเนาะกรอบแคปล่านะครับกรอบแคปล่า1 2 3นะครับ โอ้ตอนนี้ได้อะไรมาโน่น ชึบ อ๋อ เข้าท่าเว้ย เข้าท่าเว้ย ชึบ มันเป็นน็อตหรือยังไง อ๋อมันเป็น สลักเป็นกิ๊บพลาสติกนะครับ น็อตถอดนะครับก็4ตัวนะครับสำหรับเจ้าบัง ไอ แผงคอนะครับตัวนี้ของ giorno นะครับ นี่ giorno ตัวนี้นะครับ CC ก็125ใช่ไหมทีน125 CC นะครับ เป็นที่นิยมกันนะครับ Yamaha giorno เอ้ย honda giorno แล้ว Honda อะไรอีกอันหนึ่งนะของไทยแลนด์อ่ะ Honda Lead นะครับ
อันนี้ใส่ยังไง
อันนี้เสียบยังไง ไหนดูซิไหนเอาแจ็คมันมาต่อดิ ตัวนี้น่าจะเป็นสาย โอ้ไม่รู้เหมือนกันเด้อนี่ข่อยก็มั่วคือกันเด้อนี่รถใหม่ๆ ใส่จังไดวะนี่ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งศึกษาก่อน เรามาต่อกันนะครับ สาย ตัวนี้นะครับเป็นสายไฟนะครับที่เราจะไปต่อกับหน้าปัดนะครับ ที่ซื้อมานะครับ มันจะมีสวิตช์ไฟสต็อปเบรกนะครับด้านซ้ายมือนะครับนี่จากตัวนี้นะครับร้อยลงมา ก็จะมาเป็นคู่ระหว่างตัวสีเขียวตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวสี ดำตัวนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับปกติตัวนี้ นะครับนี่ตัวนี้กับตัวนี้มันต่อเข้าหากันนะครับนี่ ทีนี้สายไฟที่มันมากับระบบไฟนะครับมันให้เราเสียบให้เราแกะออกนะครับแล้วก็เสียบไปทางนี้หนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งก็มาเสียบทางนี้นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นสายดินนะครับนี่ สายดินนะครับมาที่ลองมาเสียบดู ต่อง่ายๆนะครับ มา ต้องถอดหน้ากากนะครับเนื่องจากว่าเราใช้กับสายดิสเบรกเอ้ยใช้กับสายเบรกหลังนะครับ ตัวนี้เอาตัวธรรมดามาใช่ไหม ตัวปรับโทนสีไม่ได้นะครับประมาณ600กว่าบาทถ้าตัวปรับโทนสีได้นะครับก็ประมาณ1,000 กว่าบาท นี่นะครับปิด เปิด นี่นะครับ ประกบต่อเลย ตอนนี้นะครับก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ไหนลองเปิดกุญแจดูนะครับชุดนี่ โอเคนะครับ สนใจทักสอบถามได้นะครับเรามีจำหน่ายเหมือนกันนะครับตัวนี้ นะครับของ giorno นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นปรับได้นะครับมีเป็น หลายสิบโทนสีนะครับ นะครับก็ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับสนใจทักสอบถามได้นะครับ